สวัสดีครับแฟนบอลที่รัก อย่าลืมนะครับวันนี้ ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้สาวไทย ในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเวลาสี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม ไปดูโปรแกรมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา อัปเดตตารางคะแนนล่าสุด และโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยครับผม อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุด ไปรับชมกันได้เลยครับผม ไปเริ่มกันที่คู่ไทยกับอิตาลี ในเซตแรกนั้นสาวไทย แพ้อิตาลีไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ในเซตที่สอง สาวไทยสามารถกลับมาชนะอิตาลีไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ในเซตที่สาม อิตาลีกลับมาชนะไทยได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ในเซตที่สี่ อิตาลีสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด อิตาลีสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เกาหลีใต้สามารถเก็บหนึ่งคะแนนจากเยอรมนีได้ โดยเยอรมันสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อสอง เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และเกาหลีใต้แพ้ไป สิบห้าต่อเจ็ด โปแลนด์ชนะโคลอมเบีย สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม สหรัฐอเมริกา ชนะสโลวีเนีย สามต่อหนึ่ง เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ผู้ทำคะแนนสูงสุดทีมชาติไทยพบกับอิตาลีสาวอันโตโปวาทำไป สามสิบสี่ คะแนน วิภาพีสีทองทำไป สิบสาม คะแนน และทัดดาวนึกแก้งทำไป สิบสอง คะแนน ไปดูตารางคะแนนที่แข่งจบไปแล้วทั้งสามนัดครับผม อันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกา อันดับสองอิตาลี อันดับสามโปแลนด์ มีทีมละเก้าคะแนน อันดับสี่เยอรมันมีแปดคะแนน อันดับห้าเกาหลีใต้มีหนึ่งคะแนน อันดับหก ทีมชาติไทย อันดับเจ็ดโคลัมเบีย อันดับแปดสโลวีเนีย ทั้งสามทีมยังไม่มีคะแนนครับผม ไปดูโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยครับ เริ่มคู่แรกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที อิตาลีจะพบกับโคลัมเบีย เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สหรัฐอเมริกาพบกับเกาหลีใต้ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยพบกับโปแลนด์ และปิดท้ายที่คู่ตีหนึ่งครึ่ง เยอรมันพบกับสโลวีเนียครับผม สามารถรับชมสดทุกคู่ได้ที่ช่องวอลเลย์บอลเวิลด์ และรับชมคู่ถ่ายทอดสดช่องไทยกับโปแลนด์ได้ที่ช่อง Workpoint ที วี ช่อง ยี่สิบสาม ครับผม ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ